สนับสนุนรายการโดย ยู ซี ทู Complex ตราสวมีส่วนผสมของ ยู ซี ทู Anti-Nature Type ทู คอลลาเจนของลอนซ่าสหรัฐอเมริกา ยาเพียแคม ครีมทาถูนวด ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ใช้ยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
อิสราเอลสั่งปิดสำนักข่าวอัลจาซีราอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงสั่งปิดด่านกาซาหลังฮามาสยิงจรวดตอบโต้ เซเลนกี้โดนขึ้นบัญชีหมายหัวจากรัสเซียขณะที่บริกเตรียมรับมือดอลลาร์ล้มระบบการเงินโลกพัง หมอวรงค์คาดทำไมอุ๊งอิ๊งเพื่อไทยถล่มธนาคารชาติหวังโยนบาปหากแจกดิจิตอลไปไม่รอดนายกยันให้เกียรติแบงก์ชาติมอบขุนคลังหาช่องถกผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย โน้ตอุดมทอกเหน็บเศรษฐกิจพอเพียงสังคมซัดกลับพยายามด้อยค่าเพราะอคติพอเพียงก็คือทางสายกลางคนพูดยังไม่เข้าใจแต่อยากจะวิจารณ์ ท็อปข่าวเที่ยงผ่าสถานการณ์ร้อนในไทยขยายสถานการณ์ใหญ่ประเด็นโลกกับสถาพรเกื้อสกุลนิธิตราชาวพยัคฆ์และวรเทพสุวัฒนพิมพ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ท็อปข่าวเที่ยงนะคะ อยู่กับคุณสถาพรเกื้อสกุลและดิฉันนิธิตราชาวพยัคฆ์ค่ะ
หกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารในช่วงเที่ยงแบบนี้ทั้งข่าวในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับในประเทศนั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีเรื่องดราม่าเนี่ยสองเรื่องสองประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกนั้นจากกรณีที่พรรคเพื่อไทยจัดกิจกรรมไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยกลายเป็นประเด็นใหญ่นะฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยครับนั่นคือรัฐบาลพยายามที่จะครอบงำธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่แม้ว่าคุณเศรษฐานั้นจะออกมาปฏิเสธแล้วก็บอกว่าให้ความเคารพกับธนาคารแห่งแห่งประเทศไทยให้ความเคารพกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแต่เรื่องนี้หลายคนนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือประเด็นของโน้ตอุดมแต้พานิชนะครับ
อืม
ที่ไป ทำเรื่องของการทอล์กนะบน Netflix
ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าความพอเพียงเจ้าตัวนั้นเนี่ยดูเหมือนจะไม่เข้าใจว่าความพอเพียงเนี่ยมันคืออะไร
อืม ใช่ แล้วก็คำพูดบางคำเนี่ยหลายคนก็เลยมองว่า
นะครับ
เอ๊ะ สิ่งที่คุณนวลพูดออกมาเนี่ย
ครับ
ตั้งใจที่จะสื่ออะไรอย่างไร มีการแซะ มีการแขวะอย่างไรบ้างนะ หลายคนบอก